ค่ะ part นี้เราก็จะมาพูดถึงการใช้ เอ ไอ ช่วยในการ debug code นะคะ สมมุติใครที่เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่นะคะ หรืออากำลังเขียนโปรแกรมแล้วติดปัญหาในการเขียนโค้ดไม่ออกนะคะ ปกติเราอาจจะใช้ Stack Overflow ช่วยหา Error เนาะไปถามคนอื่น หรือแบบถามผู้เชี่ยวชาญว่ามันน่าจะติดตรงไหน แต่ถ้าเรามี เอ ไอ นะคะ บอกเลยว่าชีวิตโปรแกรมเมอร์จะดีขึ้นมากๆนะคะ เราสามารถจะใช้ เอ ไอ ในการ debug code นะคะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างโค้ด ตัวอย่างโค้ด จริงๆเราไม่รู้นะคะ จริงๆเรามีโค้ด อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ตรง error เนาะ ไม่ใช่ debug แต่เป็นโค้ดที่เราเขียนนี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหนนะคะ อ่า สมมุติมันหาไม่ได้จริงๆว่า error นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เราก็อาจจะพิมพ์บอกไปในตัว Copilot นะคะ ช่วย แล้วก็ให้เขาช่วยตอบว่าโค้ดเนี้ยมันเกิดปัญหาอะไร มันติดอะไรนะคะ จาก จากโค้ดนี้ ติดปัญหาอะไรคะ หรือว่าผิดพลาดตรงไหน อ่ะ ติดปัญหาอะไรอ่ะ ขอโค้ดนี้ผิดพลาดตรงไหนคะ อ่า อ่า เขาก็สามารถจะบอกเรานะคะ ดูเหมือนว่าข้อผิดพลาดในโค้ด Python ของคุณ ข้อผิดพลาดหลักๆก็คือการขาดเครื่องหมายโคลอนเนี่ยแหละค่ะ ปัญหาของถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เขาเชี่ยวชาญเขาเขาก็จะอ่านโค้ดเป็นเนาะ อ่านอ่านเก่งด้วย แล้วเขาก็จะรู้ว่ามัน error ตรงไหน แต่โปรแกรมเมอร์สมัครเล่นนะคะ หรือแบบนักศึกษาที่ใช้ตัวอ่าเขียนโปรแกรมแล้วไม่รู้ว่ามัน error ตรงไหน คุณสามารถใช้ตัว เอ ไอ นะคะ คุยกับเขาแล้วก็ก๊อปโค้ดของเรามาได้เลย แล้วถามเขาว่ามันผิดพลาดตรงไหน ซึ่งเรื่องเล็กๆแค่นี้นะคะ แค่โคลอนหนึ่งตัวก็สามารถทำให้โปรแกรมของคุณมีมีปัญหานะครับ รันไม่ได้ อ่า อันนี้เราก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้การกับการคุยกับ เอ ไอ นะคะ ค่ะ ขออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เรามีโค้ดเหมือนเดิมเลย ถามเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ โค้ดผิดพลาดตรงไหนคะ เหมือนเดิม หรือจริงๆเรา copy error มาก็ได้นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เนี้ยเราสามารถจะวางโค้ดไปได้เลย อ่ะ โค้ดนี้มีปัญหาอะไร โค้ดของคุณมี มีข้อผิดพลาด ทางตรรกะในการคำนวณค่าเฉลี่ย ข้อผิดพลาดอยู่ที่การลบหนึ่งออกจากผลลัพธ์ของการหาร ซึ่งทำให้ค่าเฉลี่ยที่ได้ไม่ถูกต้อง โอ้โห มันมันเออมีความงงเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ ปรับโค้ดให้เรานะคะว่าโค้ดที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบนี้นะ เออไม่ใช่แค่แก้ไข debug ไม่ใช่แค่การแนะนำว่าคุณต้องไปแก้ไขยังไง แต่อันนี้คือการเขียนโค้ดให้เลยนะคะ ปรับแก้โค้ดที่เราส่งให้เขาได้ถึงขนาดนี้เลย ก็สามารถแก้ debug ได้ทุกภาษานะคะ ก็สำหรับโปรแกรมเมอร์หรือนักพัฒนาระบบนะคะ ก็ลองไปใช้เครื่องมือตัวนี้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ